สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของใบเลียงเบอร์คำชะโนดประจำวันที่ 17 มกราคม 67
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับใบนี้จะให้ 4 กับ 6 มา 46 41 42 43 นะครับ 61 62 และ 63 ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นเซียนนิยมนะครับให้เด่น 0 รอง 7 มา ส่วนเทพทันใจนะครับให้ 6 1 4 มาครับใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นรวยๆนะครับให้เด่น 0 รอง 2 มาพญานาคนะครับให้เด่น 7 รอง 1 มา 72 73 12 และ 17 ครับต่อไปเป็นยามเช้านะครับยามเช้าให้เด่น 6 มา 61 67 ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นพลบค่ำนะครับให้เด่น 8 มา 84 83 ส่วนปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับให้ 41 45 54 ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นเต็ง 1 นะครับให้ 8 88 84 86 4 4 4 4 8 4 6 6 6 8 6 4 และ 6 6 1 6 8 และ 164 โคตรหิตนะครับให้ 1 5 และ 3 1 1 5 1 3 1 1 5 5 5 3 5 1 3 5 3 และ 33 ครับต่อไปนะครับจะเป็นลากมะเดื่อนะครับให้เด่น 4 รอง 6 มา 49 40 69 และ 60 ม้าคู่ครับให้เด่น 8 มา 86 87 ต่อไปครับจะเป็นมณีนคราชนะครับให้เด่น 4 มา 46 และ 47 ต่อไปเป็นใบ 4แฉกนะครับ ให้เด่น 5 มา ก็จะมี 56 57 58 และ 50 ชุด 258 และ 357 ถ้ำบาดาลครับให้เหนือ 8 ใต้ 5 81 82 51 52 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็ผ่านได้เลยเจอกันใหม่ EP หน้าครับ